สวัสดีครับ วันนี้จะมา present เปรียบเทียบ SFD และ BMD ของเฟรมรับน้ำหนักบรรทุก ดังรูปนะครับ จากการคำนวณมือและโปรแกรม Civil Frame แบบแรกเราก็จะ มาหา AX ของเรานะครับ มีค่าเท่ากับ 0.28 T มีทิศไปทางขวา BY ของเรานะครับ มีค่าเท่ากับ 0.6 บวก 3 คูณ 4 ส่วนด้วย 10 บวก 0.28 คูณ 0.5 BY จะมีระยะเท่ากับ 1.814 T ทิศขึ้นนะครับ เราก็จะเอา แรงขึ้นและแรงลงมาลบเพื่อหา AY นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 3.786 มี T ทิศขึ้นนะครับ <coughs> พอทีนี้เรารู้ค่า แล้วเราก็จะเอาค่าไปใส่ในรูปนะครับ AX ตรงนี้เป็น 0.28 AY เป็น 3.786 BY 1.814 ต่อมาเราจะมาคัดทีละชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนแรกของเราจะเป็น AC ชิ้นส่วนที่2เป็น CE ชิ้นส่วนที่3ตรงนี้เป็น EB ทีนี้พอเรารู้แรง เราก็จะเอาแรงไปใส่นะครับ นี่เป็นแรงขึ้น 3.786 มีแรงทางขวา 0.28 ส่วนชิ้นที่2นะครับ มีแรงขึ้น 3.786 ตรงนี้จะเป็น 1.814 ส่วนชิ้น BE จะมีแรงขึ้น 1.814 และมีแรงมาทางขวา และมีแรง ไปทางซ้าย 0.88 แล้วพอมันมีแรงแบบนี้ ชิ้นนี้มีแรงขึ้น ก็จะต้องมีแรงลง แรงลงชิ้นนี้ก็จะเป็น 3.786 มีแรงมาทางขวาก็จะมีแรงมาทางซ้าย 0.28 เท่ากันนะครับ ส่วนชิ้นนี้มีแรงขึ้นก็ต้องมีแรงลง 1.814 มีแรงไปทางซ้ายก็ต้องมีแรงมาทางขวา 0.88 แล้วทีนี้จะมีแกน x และแกน y เป็นโมเมนต์นะครับ เราก็จะมาดูว่าแกน x และแกน y เป็นโมเมนต์หรือเปล่า อันนี้เป็นโมเมนต์ เป็นโมเมนต์ ชิ้นนี้ก็จะเป็นโมเมนต์ ตรงนี้ก็เป็นโมเมนต์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นโมเมนต์ นี้ก็จะเป็นโมเมนต์เช่นเดียวกัน ต่อมาเราก็จะมาดูตรงนี้นะครับ ว่าเป็นทวนเข็มหรือตามเข็ม ชิ้นนี้เป็นตามเข็มนะครับ มีค่ากับ 0.84 ส่วนชิ้นนี้ทวนเข็ม อันนี้เป็นตามนะครับ เขียนไว้เผื่อลืม อันนี้มีค่า 0.98 เป็นทวนเข็ม แล้วต่อมาจะเป็นชิ้น CE นะครับ ตรงนี้มีแรงกดลงมา ก็จะเป็นแรงขึ้นเป็นทวน เท่ากับ 0.84 ตรงนี้มีแรงขึ้นก็ต้องเป็นมีแรงลงเป็น 0.98 เป็นตามนะครับ นี่เป็นทวน ต่อมาเราจะมาดูทีละชิ้นนะครับ มาดู shear SFD และ BMD SFD ตรงนี้ 0.28 จนมาถึงข้างล่างนี้นะครับ ว่าเป็นจุด 0.28 เช่นเดียวกัน และกราฟ BMD ก็จะเป็นกราฟเฉียงขึ้นแบบนี้นะครับ เรามาดูชิ้นนี้เป็น BE SFD ของ BE เฉียงขึ้น 0.88 กราฟของ BMD ก็จะโค้งลงในแบบนี้ มีค่า 0.98 แล้วก็มาดูชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นชิ้น CE SFD ของ CE มีค่าตรงนี้ 1.786 จนมาถึงตรงกลางนะครับ แล้วมันจะลงมาตรงนี้ เพราะว่ามีแรงลงมา 3 เราจะตรงนี้ 1.786 ไปลบ 3 จะได้เท่ากับ 1.214 ไปจนถึงสุดท้ายนะครับ และ BMD ตรงนี้จะ 0.84 แล้วตรงนี้จะเป็น 0.98 แล้วเราจะหา BMD ตรงกลางก็คือเอา 1.786 คูณกับ 4 จะเท่ากับ 7.144 เอา 7.144 นะครับ ไปลบกับ 0.84 จะได้เท่ากับ 6.30 ตรงนี้มีแรงขึ้นตรงนี้จะเป็น 6.30 BMD ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูกันที่โปรแกรมนะครับ มาดูกันที่ Select Frame นะครับ อันดับแรกเราเข้า Edit Data เราจะมี 5 จุดตรงนี้ Number of Element เท่ากับ 4 Number of Master Set เท่ากับ 1 Focus Unit เท่ากับ 1 ระยะเท่ากันนะครับ กดโอเค มา Edit Noodle Conductor Y ตรงนี้จะเป็น 4 อันที่ 2 เป็น 7 นะครับ อันที่ 3 ก็ 7 อันที่ 4 ก็ y 7อ๋อ ลืมไปครับ ตรงนี้จะเป็น 4 7 ตรงนี้จะเป็น 10 กับ 7 นะครับ ตรงนี้จะเป็น 10 กดโอเค ต่อมาก็จะมากดที่ Noodle Disaster นี่จะเป็น 1 y ก็จะเป็น 1 แล้วก็จุดที่ 5 จะเป็น 0 กับ 0 1 นะครับ โอเค ต่อมา property เอ้ยไม่ใช่ อันนี้จะเป็น element ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น 1 2 2 3 3 4 แล้วก็ 4 กับ 5 นะครับ โอเค ต่อมา เข้า Newton Load เป็น 0 กับ -2 ไม่ใช่ อันนี้ 0 ถูกแล้ว อันนี้จะเป็น 0 กับ -2 นะครับ ตรงนี้เป็น -3 ตรงนี้เป็น -0.6 โอเค ต่อมาจะไปกดที่ element load element load ของเราชิ้นที่ตรงนี้จะเป็น -0 -0.04 กดโอเค แล้วกดที่ Project กด Start แล้วก็มาดูที่ Shear Force นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูโมเมนต์ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ